สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้น้อง Tavanh ก็จะพา มาชมบรรยากาศอยู่แถวแถวอโศกนะคะ แถวแยกอโศกเนาะ เป็นถนนสุขุมวิทนะคะพี่น้อง วันนี้ก็จะพาชมบรรยากาศอ่า หลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เนาะ ตรงสีแดงๆนี้นะคะ ทุกคน ข้างล่างว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวน้อง Tavanh จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ เนาะสวยงามมากๆเลย งานนี้บอกได้เลยว่าแบบ โอ้โห เป็นย่านความเจริญนะคะ พี่น้อง เป็นย่านความเจริญของกรุงเทพเนาะ ชนทางนี้ก็จะเป็นห้างเทอร์มินอลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวน้อง Tavanh จะพาไปชม บรรยากาศเด้อด้านล่างเนาะจะเป็นจุดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนไป ไปชมนำกันเลย น้อง Tavanh ก็จะพาไปชม ห้างสรรพสินค้านะคะ ทุกคนอยู่ที่ เมืองใต้ดินเนาะบ่ว่าจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นร้านกาแฟนะคะพี่น้องกาแฟชื่อดังเนาะบ่ว่าจะเป็น Amazon Starbucks นะคะแล้วก็มีร้านสรรพสินค้าต่างๆ ที่เมืองใต้ดินเนาะเดี๋ยวน้อง Tavanh ก็จะพาไปชม เป็นครั้งแรกเลยเพราะว่ายังบ่ทันได้พาทุกคนไปชมจักเทื่อเนาะจ้า ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวมาชมย่านนี้ก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาลงอยู่ที่สถานีอโศกได้เนาะทุกคน แล้วก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที ก็มาลงที่สถานีนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงอยู่ที่ สถานีสุขุมวิทได้นะคะพี่น้อง เนาะ นี่ตรงนี้มันก็จะเป็นแยก ฝั่งทางนี้ก็สามารถเดินเข้าไปภาย ฝั่งทางนี้เนาะทุกคนก็สามารถเดินเข้าไปในห้าง เทอร์มินอลได้เนาะ นี่แต่ว่าน้อง Tavanh จะพาทุกคนมา ที่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกเนาะที่น้อง Tavanh จะพาทุกคน มาเดินชมบรรยากาศเมืองใต้ดินนะคะโอ้ รู้สึกตื่นเต้นเนาะทุกคน เราก็จะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ว้าว เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่า เพิ่นขายหยังแหน่เนาะภายใน เอ็ม อาร์ ที นะทุกคน คือแบบว่าที่น้อง Tavanh ลงมาบันไดเลื่อนนี่ก็จะเป็นจุดที่สองแหละเนาะ คือแบบเพิ่นสร้างลึกมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะมีผู้คนมาใช้บริการหลายเนาะ เพราะว่าเป็นสถานที่แบบย่านห้างดังนะคะ แล้วก็เป็น เป็นใจกลางกรุงเทพเลยก็ว่าได้เนาะ ย่านสุขุมวิท นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางออกสองเนาะ มื้อนี้ให้อ้ายคำจุนนำทางเนาะ
บ่ได้นำไผนะ ไปเอง
<laughs> ไปเองวะ นี่เราก็จะเดินมาฝั่งทางออกหนึ่งนะคะทุกคน ที่แมคโดนัลล์นี่เนาะก็จะเป็นร้านอ่าสรรพสินค้าต่างๆเนาะที่เพิ่นมีขายในนี้เนาะ นี่ก็สิมี
ติดแบน
ติดติดลิขสิทธิ์บ่ หอมกาแฟ
ตามมา
สตาร์บัค เคยกินแล้วบ่
บ่
กินบ่ค่อยสิเลี้ยง
แก้วละร้อย
แก้วละร้อย
เก้าสิบบาท
หรือสิกินอเมซอน
บ่ ย้าน
มีสตาร์บัคแล้วก็อเมซอนนะคะทุกคนเนาะ เอาเข้ามา นี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่องเนาะ สวยงามมากนะคะทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเนาะ หึ
ถามไปก่อนเขาเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
แล้วก็จะมีร้านขนมนะคะพี่น้อง แล้วก็ร้านอาหารเนาะ สวยงามด้วยพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็น่าจะเป็นเซเว่นนะคะ มีแบบร้านสรรพสินค้าดังๆหลายหลายแบรนด์นะคะพี่น้องที่เพิ่นมาขายอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที หรือว่าเมืองใต้ดินนะคะ นี่ก็จะมีร้านแบบให้เล่นแบบนี้เนาะ ถ้าทุกคนอยากเข้าห้องน้ำก็สามารถเดินมาโซนด้านนี้ได้นะคะทุกคนมีห้องน้ำให้พร้อม แล้วก็สิมีแบบของเล่นแบบหยอดเหรียญเนาะ มีตู้ เอ ที เอ็ม นะคะทุกคน มีแบบแทบทุกธนาคารเลยเนาะ ก็คือแบบสวยเนาะ สวยแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำนะคะ จุดทางนี้เนาะพี่น้องก็จะเป็นจุดที่เพิ่นให้นั่งนะคะ จะเป็นเก้าอี้แบบนี้เนาะ แล้วก็มีที่ให้ชาร์จแบตด้วยนะคะ นี่ พามาชมโซนด้านนี้นะคะทุกคน ก็จะมีบริการแบบส่งของนำเนาะ ไปรษณีย์นะคะทุกคน ฝั่งทางนี้ก็จะขายน้ำหอมเนาะ สุดแล้วนะคะพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สุดแล้วเนาะ เด้เพิ่นก็จะบอกเบิดเนาะ ทางออกสองไปซอยสุขุมวิทยี่สิบสาม แล้วก็ทางออกสามไปสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศกนะคะทุกคน เดี๋ยวรออ้ายคำจุนก่อนเนาะว่าเพิ่นสิพาไปทางใดต่อ เนาะทุกคน ตอนนี้น้อง Tavanh ก็พาทุกคนขึ้นมาจากเมืองใต้ดินแล้วนะคะทุกคนเนี่ยเนาะ เฮามาฮอดข้างบนเนาะเฮาก็จะมายืนอยู่ที่จุดถนนอโศกมนตรีนะคะทุกคนเนี่ยเนาะ จุดโน้นที่น้อง Tavanh ลงไปวังกี้เนี่ยเนาะจะจะเป็นเมืองใต้ดินนะคะ เมืองใต้ดินนี่เพิ่นก็สร้างตรงแบบถนนเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเพิ่นเจาะลึกลงไปอีกเนาะ คือแบบเมืองไทยนี่สร้างได้แบบอลังการจริงๆบ่ว่าจะเป็นบนดินใต้ดินนะคะ ข้างล่างก็สวยงามมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูโซนฝั่งทางนี้กันนะคะทุกคน นี่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นถนนอโศกมนตรีเหมือนกันนะคะพี่น้อง แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ การเดินการเดินทางของเมืองไทยไปไสมาไสก็สะดวกสบายเนาะ ถ้าว่าเราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที บ่ฮอดแบบแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง การเดินทางแบบแป๊บเดียวก็ฮอดสถานีแบบว่า แต่ละจุดที่เราสิไปเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้อง Tavanh ก็จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ น้อง Tavanh ก็ได้พาทุกคนไปชมห้างเมืองใต้ดินนะคะทุกคนอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสุขุมวิทนะคะ ก็เป็นครั้งแรกของน้อง Tavanh เนาะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้อง Tavanh ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สบายดีและสวัสดีค่ะ